ก็บอกคุณจะค้าที่ทางถามว่าได้ไหมบอกว่าได้แต่ได้แล้วมันไม่ happy เท่าไหร่หรอกเหตุผลเพราะอะไร เพราะมันเป็นพยายะแล้วมันทุกขัง
ได้ไม่เต็ม
อืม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 
ได้ไม่เต็มหรอกได้ไม่ได้แต่มันไม่เต็มแล้วไม่สมกับที่
เพราะเป็นอธิบดีกันหัก
เหนื่อย
เออแล้วห้ากับห้าก็เป็นอธิบดีด้วยอันส่วนหนึ่งนี้ด้วยอันนี้มันเทียบเท่าอธิบดีแต่ห้าอธิบดีมหาสิทธิโชคที่คุณจะได้เนี่ย มันก็ได้ไม่เต็มโครงการที่คุณคิดอยากได้ห้านี่ก็ที่ดิน ที่
ที่ดินพัฒนา
ดินที่พัฒนา ไอ้นี่ที่ดินที่รกร้างธาตุมันบอกเป็น
แต่ก็ยังตำแหน่ง
สิ่งสิ่งรกร้าง
มันยังอยู่ทุกขังอยู่
อยู่ทุกครั้งก็คือยาก ที่จะแฮปปี้
ห้ากับเจ็ด
เอ้ยแต่ว่าห้า หัวเสา
ทีนี้เจ็ดของเขาเนี่ยมันเด่นตรงไหน ที่จะแก้กรรม นะแก้กรรมตัวนี้ไม่ได้เสียทุกปีฟังให้ดีนะ
ใช่ครับ
ตัวนี้ไม่ได้เสียทุกปีนะปีนี้แค่นั้นนะปีนี้ เจ็ดเขาเป็นปัตตนิ ถ้าเขามี
บุญเก่า
คนบุญเก่าคือมีคนช่วยอันต้องเป็นคู่ครองแล้วไง เพราะเอิญเขาไม่มีคู่ครองนี่ก็เสียตรงนี้แหละไม่สามารถทำให้สมบูรณ์แบบได้
ถ้าเกิดเข้ามา
ถ้ามีคู่ครองคนนั้นเขาคู่ครองคนนั้น มีบุญพอเราทาบดูพวกนี้เรารู้นะ ตรงนี้แหละจะทำให้เขา
ต้องเป็นวันไหนอะคะคู่ครองเขา
แต่ยังไงเข้ามามันก็เป็นพยายะอยู่ดีคือ
ส่วนหนึ่งจอมปลวกอาจารย์ก็บอกเป็นจอมปลวก
มันแฝงมัน มันแฝงมาตลอดอะ
ถูกต้องมันเป็นจอมปลวกไง แต่ว่ามันจะทำให้เขาได้ใหญ่ขึ้นหน่อยแล้วเจ็ดมันใหญ่ทั้งนี้ว่าไงมันเป็นปลาบอกโอ้ยถ้าเป็นปลาบอกก็บอกว่า
อาจจะ
มันไม่สมบูรณ์
กระจอกจอบเป็นเส้นปลา เหมือนน้ำหยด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  ถ้ามันเป็นเกษตรก็พูดไหลมาต่อเนื่อง เงินที่เขาหวังว่าจะได้ค้าที่ดินและได้เป็นกอบเป็นกำซอรี่ด้วยเลย
นี่คือปีหน้าเขาถูก
ไม่ใช่ปีหน้าเลยมันอยู่ทั้งถึงห้าสิบสี่ อันนี้ถึงห้าสิบเจ็ดเลยเจ็ดสี่สี่สองนี่ไง
อ๋อใช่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 เพียงแต่เปลี่ยนทักษะอย่างเดียว
เห็นยัง มันชี้มาเลยว่าเจ็ดเจ็ดสองเนี่ยโอ้ยถ้าคุณอย่าไปเอาทางนี้
ที่ดินไม่น่าเป็นคำตอบ
ไม่มีไม่ใช่คำตอบเลยบอกไม่ใช่เลย แล้วทำยังไงแล้วบอกเงินเราก็ต้องดูว่าเอาเงินทองของเหลืองขาว
แต่ว่าที่
เงินทองของเหลืองขาวก็บอกแล้วว่า ตัวนี้ เห็นไหม สองเอามาเจอสี่มั่งดูบุญเก่าต้นทุนชีวิตเขาสองมาเจอสี่สี่มาเจอหกเอาละนี่นี่เราจะแก้แล้วนี่ สี่เจอหกหกก็บอกแล้วว่า มันเป็นทรัพย์เป็นอะไรก็ตามอะไรเนี่ย สี่เป็นพันธุเป็นมัชฌิมาเป็นสุภะเนี่ยมหาอุปถัมภ์ลาภังนี่ทางแก้ต้องเอาจากทางนี้มา
เจอทางแก้ แก้ด้วยสี่อย่างเดียวเลย
ถูกต้องเลย คนนี้ถ้าไม่มีญาติช่วยญาติเนี่ยพันธุ ชีวิตนี้ ไม่มีทางเอาดี ไม่ได้แช่งนะ อ่านตามนี้นะแต่แก้ได้โดยที่ว่านี่แหละวาสนาเขาจะเดินตัวนี้พออายุสี่สิบเอ็ดย่างปุ๊บ สองเจอไปแล้ว วาสนาเขาด้วยดาวเงินดาวทองด้วยเงินทองของเหลืองขาวชี้มาเลยที่สี่เป็นคู่มิตรกับพันธุสุภะใช่ไหมลาพังมหาอุปถัมภ์แล้วได้จัดระเบียบชีวิตใหม่ด้วย
เจอ เจอ
เนี่ยชี้มาเลยแล้วเงินจะอยู่กับเขาได้ตรงนี้
แล้วเขาจะทำอาชีพอะไรดีคะคนนี้
ก็ต้องได้ยาก เขานับหน้าที่บริหารเท่านั้น ไม่ใช่คนสั่งการใหญ่ไม่ใช่คนไปทำอย่างนี้จะไปขายที่ดินต้องไปทำงานเองอะไรเองไม่มีทางสำเร็จ แต่เงินทองของเหลืองขาวจะอยู่เขาได้เพราะญาติ นี่พันธุเป็นพันธุด้วยญาติอย่างเดียวไม่พอเป็นพันธุด้วย นะ ญาตินี่หมายถึงคนอื่นเป็นญาติได้นะพันธุนี่คือสายเลือดไอ้ที่นั่นนะ เห็นอย่างชี้มาเนี่ยแล้วต้องแก้ตัวนี้ด้วยแล้วนี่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 ได้อยู่ในศีลในธรรมด้วย
พันธุคือสายเลือด
ถึงจะสำเร็จครับแล้วถึงจะ มี ทรัพย์ หกสองเออฝังดินไงหกกับสอง
ฝังดิน
พันธุนี่มันอยู่ที่สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบเอ็ดไอ้สามสิบแปดถึงสี่สิบเอ็ด
สี่
สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบเจ็ด พันธุ ชี้มาเลยก็คือตลอดจนถึงปูมนี่เลย แล้วก่อนจะเข้าภูมิสุข พอเข้าภูมิสุขปุ๊บก็ดีสิภูมิสุขเพราะเรามันฝังดินไว้เรื่อยๆแล้วไงที่นี่ก็สะดวกสบายชีวิตนี่ก็มีความสุขขึ้น
ฝั่งดินอันนี้คือเติ้ลเขาก็บอกว่าถ้าเกิดจะให้พี่เขาคนนี้ ทำเกี่ยวกับอ่าอะไรนะ หุ้น
ทำอะไรก็ตามแต่ว่าเขาต้องเป็นฝ่าย ดำเนินการอ่ะเหมือนเป็นลูกจ้างอ่ะ เหมือนเป็นลูกจ้างอ่ะในสังกัดเขาเงี้ยก็ได้ คือทำกับญาติในที่บอกแล้วมันทำไปปุ๊บมันพุ่งไปบอกญาติครับถึงจะเป็นมหาอุปถัมภ์ลาภังเนี่ยสุภะนี่ความสุขความเจริญละนี่เป็นทางชีวิตของเขาอ่ะแล้ว เหมือนเจ้าที่เจ้าทางต้องให้เปิดรับด้วยเนี่ย และในนี้บอกปีสี่เอ็ดมันเปิดรับได้อยู่ตรงนี้ด้วย นี่อยู่ตรงนี้ด้วยหัวสัฟ้าลิขิตมาตรงนี้ด้วย ปรับพฤติกรรมใหม่ด้วย
ปีหน้าครับถ้าทำตามนี้ได้นะปีปีหน้าก็สมหวังเพราะว่าฟ้าประทัฟ้ามันอยู่ชี้สี่ห้าครับห้า
สี่สิบเอ็ดอืม ฟ้าห้าชี้สี่เหมือนกัน
เออห้าที่สี่
อืมแต่ฟ้ามันอ่านได้สองจังหวะนะฟ้าเดี๋ยวไว้สอนเที่ยวต่อไป
ห้า เพราะไงห้าก็เป็นทั้งสมหวังแล้วก็ปุตตะห้าเป็นทั้งกรรมะด้วย
มหาสิทธิโชค
อืมห้าห้าเองก็ยังเป็น อธิบดี
เห็นไหมนี่ถ้าเราดูเลื่อนไปปุ๊บเราก็จะวิเคราะห์ดวงได้ ตามสะดวกเลยถ้ามีทางนี้ด้วยยิ่งดีอ่ะ นะ
นั่นนั่นผมก็ถามเอ่อตรงพันธุมีตัวเลขอยู่สามสิบแปดถึงสี่สิบเอ็ดนั่นคืออะไร
ก็เขาเรียกว่าวิถีธาตุของอายุไม่ใช่วิถีธาตุเรียก วัยอายุ วัยอายุของมันวัยอายุของมันนี่ถ้าเป็นตัวนี้ลงมาตรงๆนี่แนวดิ่งแนวดิ่งคือนับจากเนี่ยห้าปีอยู่นี้ พอปีที่หกอยู่นี่อยู่ที่ปีเดียวก็เลขหนึ่ง ปีที่เจ็ดถึงปีที่สิบก็อยู่นี่เออปีที่เก้าบวกหนึ่ง
อาอาจารย์ให้ความสำคัญตรงนั้นยังไงมันมัน
ส่วนหนึ่งคือมันมันส่อให้เราเห็นส่วนหนึ่งว่า ธาตุที่มันกำเก่ามันเดินมาถึงดาวอะไรมันทำงาน
มันมีที่ดาวพันธุ
มันช่วยเราได้ก็เหมือนเหมือนตัวเนี้ยมันช่วยเราทำได้ส่วนหนึ่ง ตัวนี้ก็ส่วนส่วนหนึ่งด้วยว่าเขาจะมีความคิดคำนึงไปทางไหนเพราะมันอยู่แถวนี้ จิตอารมณ์เขาจะไปทางนี้แหละ ความหวังความเป็นปึกแผ่นของชีวิตแล้ว
อืม
นี่ไงเขาจะหวังไปทางนี้แล้ว ทีนี้มันมีคิดอีกแนวหนึ่งว่าแนวดิ่งก็มีก็แนว นอนก็มีนะ แนวนอนไปไหนไม่มีอันนี้ เวอร์ชันเก่าเวอร์ชันใหม่นี่ของของไอไอไอพิสดารมันจะมีแนวนอนด้วย แนวนอนมาจากตัวนี้ วันเกิดเดินมาแนวดิ่งมาจากนี้ แนวนอนเดินตรงนี้อะไรเงี้ย มันให้ความความหมายคนละอย่างกันนิดหน่อยต่างกันนิดหน่อยอันนี้คือ ความกำหนดรู้ การกำหนดรู้หมายความธาตุวิญญาณธาตุเรารู้รู้ว่ามันควรจะมาถึงนี้แล้ว แต่อันนี้บอกว่า ภาวะความเป็นสุขเป็นทุกข์อยากจะเดินแบบนี้ให้มันมีพบนั่นพบนี่อะไรเนี่ยขนขวายไป มันต่างกันนิดหน่อยตรงนี้
สี่สี่
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดจะดูนอกจากอ่าอันนี้ก็คือทำงานเนี่ยกับพันธุถูกไหมคะก็คือคนสายเลือดเดียวกัน
ปีหน้า
ถูกต้อง
ปีหน้า
ปีหน้าสวยมากเลย
ถูกต้องเลยทำไมสายเลือดเดียวกันเพราะตัวนี้มันพันธุ
เป็นพันธุสายเลือดเดียว
แต่ยาตีนี่ไม่จำเป็นต้องเป็นสายเลือด
เพราะปีหน้าปีหน้าเกือบทุกตัวชี้ดีเกือบหมดเลยไม่ไม่แน่ว่าถ้าว่าเป็นขึ้นต้นห้าเจอหกก็สวย
ใช่ใช่ใช่ได้ได้จัดระเบียบชีวิตใหม่
ใช่ไหมครับและจูจี จูจีห้ามาเจอสี่ก็ก็สวยอีกเพราะในแผนภาพมันบอกว่าสวย
ปีหน้านี่คือสวยคือว่ามันเดินสวยอ้าวแล้วปีนี้ล่ะจริงๆมันต้องดูปีนี้ปีนี้สวยไหมปีนี้บอกว่าสวยอ่ะ ปีนี้ได้เริ่มแล้วนะ เนี่ยสัญญาประชาสัมพันธ์เนี่ยทุกขังมานี่นี่ว่าส่วนหนึ่งนะแต่ตัวนี้เจ็ดสี่ เจ็ดสี่ตัวนี้นี่หนึ่งหกเนี่ยมันปีสุดท้ายแล้วไกลนี้แล้วมีการปรับตัวนี้ก็ชี้ว่าหกสอง หกสองก็ดันมาเจอสองตัวนี้ของหน่อยเดิมคือปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเดินทางโยกย้ายหกก็เป็นราชาเดิมแล้วก็มาเริ่มต้นชีวิตแล้วเนี่ย ในที่บอกว่าเริ่มต้นชีวิตนะเนี่ย หกก็จะหนึ่งหนึ่งก็เป็นตัวเองเนี่ย หกก็คือตัวนี้ นี่ จริงๆถ้าให้เริ่มถ้าเป็นผมนะต้องเริ่มปีนี้เนี่ย หกสองหัวเสานี่สวยนะนี่เหมือนผมนั้นเริ่มปีนี้นะ สอนวิชาพวกเราก็เริ่มปีนี้นะ เนี่ยเริ่มทำไมเริ่มปีนี้ดูของผมเนี่ย ดูดิเอาตัวใหญ่เร็วเลย เนี่ยที่เปิดสอนเนี่ยเห็นไหม
อืม
แต่ผมเป็นราหู เนี่ยทุกขัง แต่ปีนี้มันดันเป็นมนตรีขึ้นมาสวย <laughs> เนี่ยนี่สวย นี่ได้เปิดวิชาเนี่ยตอนนี้เนี่ยภูมินี่ใช่ไหม
จริงๆเวลาเราแก้อาจารย์ถ้าเกิดสมมติว่าเราเราวิ่งวิ่งตามตามจูจีหรือเอื้อมสมมติเราวิ่งกันไม่เจอจริงๆเนี่ย ถ้าเกิดผมเหลือบไปดูตรงแผงธาตุคือหาตัวเลขที่สวยที่สุดในแผงธาตุ
ก็ก็ก็ต้องดูตัวตัวนี้แง่แง่เนี่ยขึ้นมาเนี่ยนี่นี่พยายะใช่ไหมเนี่ยของผม
ใช่ครับ
นี่แนวดิ่งเนี่ยพยายะเนี่ยก็แสดงมันชี้ให้เห็นว่า โลคาพยาธิมันตามมาหาแล้วนะแล้วเราจะแก้มันยังไงทีนี้มันก็มีแนวดิ่งนี่ไงไอ้นี่แนวดิ่งไอ้นี่แนวนอนนี่ไง
อ๋อ
หม้อเงินหม้อทองอันนี้นี่อีกเวอร์ชันหนึ่งที่เวอร์ชันที่ว่ามันต้องมีผลในการปรุงแต่งของเราเอง และปีนี้ก็หกสิบสี่ที่ปุตตะนี่ไงมีลูกศิษย์ลูกหาได้นี่ไง
อืมครับ
นี่นี่เริ่มต้นกำหนดรู้ของเราเองแล้วเป็นดาวมูลละขึ้นมานี่ไง ที่อยู่ที่ทำกินที่อาศัยนี่ไงใช้ทางนี้ เห็นยังเอาวงนี้อีกดันเป็นดาวสามราชาอีกวงอยู่ดาวสามอะดวงเขาในวงตรงไหน
ก็
โครงงาน โครงงานเป็นโครงการโครงงานที่จะคิดอยู่ทำตรงนี้เรียกว่าอย่าไปหวังร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อน ปัญหาอกก็ครึ่งหนึ่งครึ่งครึ่งไปก่อนนี่พยายะเองนะเนี่ย วงอายุแต่ตรงนี้บอกว่าสี่สิบมาทางนี้ มาตานี่ความรับผิดชอบมีแล้ว ในสมองความคิดเขามีความรับผิดชอบขึ้นแล้ว เนี่ยนี่ก็บอกชี้ให้เราเห็นถ้าสมมติเราเอาตัวนี้มา เราจะอยู่แนวแนวแนวนอนสมมตินะนี่ผมสมมติ เนี่ย ปีนี้ดูแนวนอนเขาเป็นตรงไหน นี่แนวนอนอยู่นี่ท่านังครับ เหมาะเลยเห็นไหม สังขารปรุงแต่งคือมันอยากจะปรุงแต่งเป็นเงินขึ้นมาแล้ว สี่สิบถึงสี่สิบหก
การงานและอยากมีงานมีการ
มันควรแล้ว แล้วมีหุ้นส่วนหรือนี่คนร่วมงานก็ได้เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีภรรยานะเข้าหุ้นเข้าส่วนก็ได้ มีส่วนร่วมมีเข้าการเข้าหุ้นกันก็ได้
เกี่ยวกับอะไรดีคะถ้าเกิดอย่างเงี้ย
อะไรนะ
เขาจะทำเกี่ยวกับอะไรดีเพราะว่าเขาต้องถามแน่ว่า
แล้วแต่ญาติไง เพราะในนี้มันบอกมันแล้วแต่ญาติขึ้นมาเลยอย่างที่บอกอะมันมันสวยตรงนี้ไง นี่ไง ที่เมื่อกี้อ่านไปบอกเอาสองยิงมา นี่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 วิชานี้ก็บอกอีกสี่เจอสองอีกนะ เห็นไหม พันธุนะ ไม่ใช่ญาติอย่างเดียวนะสายโลหิตด้วยที่มันอันนั้นนะพันธุเลยนะ แก่นของญาติเลยรวมนี้นี่หมดเลย ความสุขความเจริญเขาที่จะมีมานี่นี่ไงที่
เมื่อเป็นช่วงอายุที่เขากำลังจะเจอกันเลยสามสิบแปดสี่สิบเอ็ด
นี่ไง เห็นยัง
แล้วแล้วที่กี้บอกว่าคราวที่แล้วดูเนี่ยรู้สึกว่าของเขาว่าต้องเจอคู่
ถ้าเจอคู่นี่คือเขาเป็นปกติ เป็นปกติคนเพศชายกับเพศชาย
อ๋อ
รักเพศหญิง
ถ้าชายกับชายไม่ได้
ชายกับชายนี่มันมันแค่เป็นหุ้นส่วนแล้วก็ต้องซอยครึ่งหนึ่ง
ก็คือเหมือนกับเป็นหุ้นส่วนกันเข้ามาดูแลซึ่งกันและกัน
หุ้นส่วนกัน ช่วยได้ ได้ อย่างนี้ก็ถือว่าได้
ก็ถือว่าถ้าเกิดว่าเอ่อ คือตัวเขาเองเนี่ยเขาอยากรู้ว่า
อืม
ถ้าเกิดเขาเจอคนที่มาเข้าคู่กับเขาแล้วเนี่ยแล้วดึงนำพาเขาเพราะว่าเขาเป็นคนที่ดื้อ
อืม ถ้าคนนั้นคนนั้นต้องสามารถเอาเขาอยู่ก็คือเนี่ยปัตตานีตัวนี้ไงที่จะเป็นทันนังเนี่ยดึงเขาได้แล้วก็
ร้าน
เป็นคู่กันที่ว่ามีความเสียหายอย่างที่บอกเนี่ยถ้าเป็นผู้ชายผู้ชายด้วยกันก็ถือว่าถูกโฉลก
ก็ถือว่าถูกเพราะว่าเขาเป็นพยายะด้วยกัน
ถูกต้อง
พยายะกับพยายะ
ถูกต้อง
มาเจอกันปุ๊บ
ก็ช่วยกันได้เลย
แต่ถ้าเกิดดึงกันไปก็จะช่วยทำให้เขาขึ้นมาได้
อืม ถูกต้อง
ถ้าดูจากดวงตามนี้แล้วก็
ใช่
คืออยากรู้ปีไหนปีนี้หรือปีหน้าที่เขาจะเจอกัน
ปีนี้เลยปีนี้จริงๆก็ได้เลยนะ
แล้วเขาจะเจอไหมคะพูดถึงว่าเขาเคยสมมติว่าเขาก็อยากรู้ว่าเออจะเจอเมื่อไหร่ยังไง
ถ้าจะ ถ้าจะเจอเนี่ยนะ
ค่ะ
ในนี้ก็บอกว่าปีนี้นะนี่ไง
อ่ะสามเจ็ด
เจ็ดเจอสามนี่ไง มันเป็นคู่ที่มันมาเป็นคู่วิบากกรรมเก่าเส้นเก่าปีนี้ก็มีแนวโน้มชี้ให้เห็นแล้วว่ามีมา
อืม
มาแบบเงียบๆนี่มันตรงกับตรงนี้พอดีเห็นไหมเนี่ย
อ๋อมาถึงมันกับเสาอาตมามาสามเจ็ดพอดี
มันตรงกันพอดีไงมันก็แสดงว่าปีนี้แหละมีมา
แต่ทีนี้ก็อยากรู้ว่าจะเจอกันประมาณเดือนไหนอย่างเงี้ยอาจารย์
เอาเดือนไหนนี่เราไม่รู้แล้วเพราะว่ามันมันจรเข้ามาคล้ายๆมันก็มีเราก็คลิกดูเป็นเรือนๆไปก็ได้นะคลิกเป็นเดือนๆไป
คือจรอย่างเดียว อ่ะอย่างเงี้ยอันนี้มันทับสามเดือนอะไรมาเจ็ด
อย่างเงี้ยบอกว่าเดือนนี้เนี่ยบอกว่าเดือนนี้มันมันมันก็มีแล้วนะ
สามมาเจ็ด อืม
นี่ไงเดือนนี้ก็บอกว่ามีมาแล้วนะหกสามขึ้นต้นใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
เห็นยัง แล้วนี่ก็เจ็ดสามใช่ไหมเนี่ย มันแฝงมาแบบลับๆแล้วอยู่แบบลับๆกันก็ได้เข้าใจกันแบบลับๆก็ได้เพราะมันติดดินตรงนี้เนี่ยนี่เดือนนี้ก็เหมือนกัน เดือนนี้อาจจะเป็นแค่ความจินตนาการก่อนก็ได้เพราะมันติดดาน
ติดตามอยู่ก็คือยังจินตนาการอยู่
แต่อันนี้มันขึ้นต้นนะบอกว่า เลิก
เทพบัญชา
ของ เทพบัญชาบอก
เทพบัญชานี่ประมาณถึง
ก็อีกสิบกว่าวัน ก็คือเดือนนี้เดือนนี้มันมีบอกว่าเดือนนี้มันก็ฉายแสงมาให้เห็นแล้วนะ ว่ามีเข้ามาคล้องแวะกันนะ เพราะมันเป็นคู่มิตรกัน เทพบัญชาว่าอย่างนี้เนี่ยว่ามันคล้องแวะกันเป็นคู่มิตรกันนะ
ผู้มีสัมพันธ์
และนี่ก็คู่มิตรกันติดดานอยู่นะคุณคิดคำนึงถึงอยู่แล้วนะ แล้วมันมาแบบแบบอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้เพราะมัน อยู่ใต้ดินไง
อยู่ใต้ดิน
อืม
สามเจ็ดเนี่ยเป็นเส้นศัตรูเก่าก็คือเป็นคู่วิบากกรรมเก่าของคุณน่ะ เป็นชายกับชายด้วยกันอะไรเพศนั้นที่ว่าก็โอเคอ่ะมันก็แก้กันของกันแล้ว เข้าใจ
แต่ถ้าเป็นเดือนหน้า
เดือนหน้าคลิกสวยคลิกคลิกไปเดือนหนึ่ง
ภาษาเดือน มันเป็น
เป็นดาวจันทร์อีก
ดาวจันทร์ขึ้นมา
ดาวจันทร์ก็ตรงกับปีจรนี่ก็ได้อีกแล้ว
มาแล้ว
เพราะเจ็ดปัตตานีมันมาขึ้นต้น มันก็มีแนวโน้มมาให้เห็นแล้ว และเจ็ดสามสามเจ็ดก็อยู่ติดดินอยู่เหมือนกันแล้วบอกปีหน้าก็ยิ่งฉายแสงให้ชัดก็ได้เพราะเป็นดาววาสนาของเราเนี่ย
เข้ามา
อาตมายาติเห็นยัง ปีนี้เป็นการเพราะดาวอาทิตย์ก็คือมหาโจรนาวัง คือมีแต่การคิดปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเดินทางยกย้ายอยู่แต่ปีหน้าบอกเป็นวาสนาเอ้ยเดือนหน้าโทษ เดือนหน้านี่วาสนาเดินมาแล้วนะในดาวจันทร์นะ จันทร์พบตัวนี้มันทำงานนะนี่ในห้าสองสองห้าเนี่ย แล้วตัวนี้อีกทำงานนะเนี่ย ทำไมไม่ได้ทำงานดอเด็กอยู่ตรงนี้ไง มีตัวนี่ด้วยนี่ของผมนะหมายถึงของผมนะ
อ๋อ ว่า
อันนี้มีไหมอ่าในนี้มีไหม
ไม่มี ไม่มี ไม่มีค่ะ
นี่นะ
อ่าฮะ
เนี่ยในนี้มันไม่มีอ่าคิดไปอีกเดือนหนึ่ง
คลิกไปอีกเดือนหนึ่ง
นี่นะ
อ่ะ
นี่ดอเด็กในนี้ไม่เห็น
ไม่เห็นค่ะ
นะดอเด็กนี้ไม่เห็น เลิกเขาเรียกเลิกอีกแบบหนึ่ง นะการคำนวณเลิกของอีกวิชาหนึ่งพูดอย่างนี้ดีกว่า
อืม
นะมันมีตรงนี้แต่ตรงนี้เราเราเราอุปโลกตรงนี้ได้เหมือนตรงนี้ได้นี่เพราะบารมีตรงนี้มันเดินหมด
มาแล้ว
แล้วเจ็ด
แต่ยังอยู่ใต้ดินอยู่
ยังอยู่แต่แต่เที่ยวหน้ามันจะโชว์ขึ้นมาไงเดือนหน้านี่ไง
ยังไม่ชัดเจน อ๋ออีกเดือนหนึ่งก็คลิกไป
ไม่ถึงเดือนแล้วอีกสิบกว่าวันเอง
อีกเดือนหนึ่งปุ๊บ
อีกสิบกว่าวันอ่าได้ว่าคลิกนาวเนี่ย อีกยี่สิบห้าวันยี่สิบห้ายี่สิบหกวันก็เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนแล้วว่ามันจะดีขึ้นแต่ตรงนี้มันบอกว่ามันก็มาแล้วมันฉายแสงให้เห็นนะ หกสามเนี่ยดาวความรักหกชี้ไปสามเนี่ยนะ เนี่ย
มันอยู่แต่ในนี้มันไม่ไปเจอใครเลย
มันมามันอาจจะแค่คิดไงนี่
แค่คิดอย่างเดียว
เทียบเท่าอธิบดีไงความคิดไงแต่เดือนหน้านี่มันไม่ใช่แค่คิดไง นะ
ก็คือเป็น
นี่นี่ปัจจุบันมันขึ้นต้นไง และนี่เป็นคู่ปรับ สองห้า
อาจจะไม่ถูกโฉลกกัน
สองห้านี่คือคู่ธาตุ พฤหัสจันทร์ปั้นผัวเมียมิพักเสียขันหมากมั่น ต้องทำกรไว้นี่นี่นี่ตัวนี้
เดือนหน้า
จัดการแต่งงานด้วยตัวเองได้นี่เขาเรียกเลิกคู่ด้วยตัวเองได้นี่
ของมัน
นะอีกยี่สิบกว่าวัน
จับแต่งเลยไหม
อาจารย์ไอตัวไหนที่บอกเล่นหุ้นได้ไม่ได้มันจะไม่ใช่ไม่มันจะไม่ใช่ปุตตะแล้วนะ
เล่นหุ้น
ผมว่า
ปุตตะกระดาวสาม
แบบนี้ก็
ที่วันนั้นสอนมีตั้งกี่ตัวนะ
การเล่นหุ้นก็ยังเป็นปุตตะ
ถูกเสี่ยงโชค
ผมนึกว่ามันเป็นการคล้ายๆกับ
เสี่ยงโชคดาวเสี่ยงโชค
ลงทุนหรือว่าลาพังหรือเปล่า
ลาพังนี่ลงทุนทำได้ทุกอย่าง ก็ถึงต้องมีตัวนี้เกี่ยวข้องด้วย ว่าตรงตัวไหนตัวไหนชี้ไปไหนที่เขาแล้วสอนไปอ่ะ
ลาพังตัวเขาไม่สวยแล้ว
อืม
ลาพังเขาสวยนะแต่ดาวพังเขาเป็นมรณะมหาบทนี่ไงความคิดความรึงอะไรเขาเขาดีแต่มันไม่ได้ชี้ไปที่เงิน เนี่ยอันนี้ไงชี้ไปเงินเนี่ยตัวหนึ่งไง สี่เจ็ดนี่ไง
สี่เจ็ด
อยากจะลงทุน
ใช่
นี่ไงสี่เจ็ด
ลาพังเขาก็ดี
ก็ดีไงแต่เจ็ดมันมาเจอสาม เจ็ดก็คือไม่มีที่พึ่งบอกแล้วคุณต้องทำที่ตัวเองทั้งหลายยิงไปเจอสามอ่ะอ่ะเจ็ดเป็นธงชัยก็ใช้ได้นะสามตัวนี้ก็ขุมทรัพย์นะเนี่ยเจ็ดเจอสามนะ ทีนี้คุณเอาสามกับสี่ก็ยิงกันอีก พอสี่มันกลายเป็นมรณะมหาบทก็คือเสื่อมตัวนี้เลยไง ถ้าเจ้าที่ไม่เปิดเมื่อไหร่บุญไม่มีเมื่อไหร่ ไงก็ไม่สำเร็จ เพราะมันเป็นมหาหินะสักกะ
ต้องทำ ต้องทำ
นี่ สี่ตัวนี้เนี่ยมันติดตัวนี้เท่าเดียวตัวนี้มันใหญ่มากไงคุมชีวิตมืดมนอยู่ตัวนี้เท่านั้น ถ้ามีเจ้าที่เสริม ก็ happy มีเจ้าที่เสริมก็ happy นะไม่ใช่ไม่ happy นะแต่ดูแล้วก็เสียมากกว่าได้เหมือนผมอะเสียอีกแล้ว ซื้อปุ๊บขึ้น เอ้ยโทษโทษขายปุ๊บขึ้น เนี่ยโทรมาแล้ว <laughs> ขายปุ๊บขึ้นต่อเลย
ตอนนี้อาจารย์ให้โบรกเกอร์คอยช่วย
เออ เนี่ย โอเคนะวันนี้
ครับ วันนี้ผมกำลังหาวิธีให้เขามีเงินเก็บแบบว่า
มีเงินเก็บอย่างที่ผมบอกนะถ้าเราไม่จัดการตามที่ผมว่ามีทางเลยนะสองเจอสี่เท่านั้นเงินเก็บคือสอง เจอสี่สี่ก็มาเจอหก นี่แหละเงินก้อนอะไรทั้งหลายต้องโดนบังคับฝังดินไว้เก็บได้
ก็
ผมก็เลยบอก
เราต้องเป็นคนจัดการด้วยซ้ำเงินเงินดงเงินเดือนอะไรเท่าไหร่จะแบ่งเท่าไหร่เอามาหักตามบัญชีเหมือนเหมือน
คือ
ราชการอ่ะ ใช่ไหมหรือเหมือนคนทำงานต้องหักค่าประกันสังคมค่าอะไรเนี่ยเข้าไปนะ ถึงจะมี
คือเติ้ลเขาตอนแรกกะว่าจะให้เขาทำเป็นเล่นหุ้นค่อยๆค่อยๆค่อยๆเหมือนกับ
อ
ไม่ไม่
ืม
ทยอยเก็บทยอยเก็บในหุ้น
เล่นหุ้นอย่างนี้ไม่ได้เล่นหุ้นเพราะว่าต้องการเงินจากหุ้นนะผมต้องการให้เขา
เป็นเงินเก็บ
ไม่งั้นมันไม่มีบังคับอ่ะ
แต่เราต้องเป็นคนอันนั้นทำการเริ่มตั้งต้นให้เขาไงถามว่าทำได้ไหมกันนี้ก็บอกว่าได้ได้ก็เหตุผลตรงที่ว่านี่ไง นะเนี่ยเจ็ดเจอสี่สี่เจอเจ็ดแต่บอกว่าคุณต้องปรับสมองความคิดตัวนี้ให้เจ้าที่เจ้าทางเขายอมรับก่อนถ้าไม่ยอมรับมันทำไม่ได้บอกแล้วทำไม่ได้
คือนั่นแหละ
เพราะดาวห้าบุญกุศลคุณไม่ได้ทำเลยอ่ะ
ทำอยู่นะ
ศีลห้ามีครบไหม
ไม่ครบ
อ่ะแล้วมันจะได้ยังไง
อาฆาตเท
ผมอุตส่าห์รักษาศีลขนาดไหนคิดดูดิ กว่าจะประคับประคองมา
ผมผมกลับกลับมองว่ารู้ว่า
ขนาดนั้นยังเจ๊งหุ้นไปตั้งเท่าไหร่
ที่ที่มองว่าทำไมคือเมื่อกี้ที่ผมบอก
ก็เงินเก็บนั่นแหละไปเล่นหุ้นได้เขาบอกวิธีการเล่นหุ้นอย่างเช่นซื้อมันทุกเดือนนะ
อ่า
เฉลี่ยไปเถอะซื้อไปเถอะเพราะไม่สมมติว่าผมไม่ได้ให้เขาลงลึกว่าโอ้โหต้องเทรดทุกวันกระจายไม่ใช่นะ
เขา ซื้อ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  เออถ้าอย่างนั้นโอเค
คือดีกว่าเอาเงินไปฝากแบงค์ซึ่งมัน
ถูกต้อง
มันไม่ได้ลุ้นน่ะ
ถูกต้องอย่างนี้ถูก
มันไม่ได้ใช้สมองนะ
ถูกต้องอย่างนี้ถูกถ้าลงทุนนะโอเคเลย
เออผมก็เลยบอกว่า
ดาวเจ็ดตัวนี้แหละสวยเลย
ผมเห็นสี่ลงทุนเขาไม่เขาไม่เสียนี่
ไม่ใช่สี่ลงทุน
ไอ้ลาพังอ่ะ
สี่นี่คือหวังโชคลาภคือความคิดความอ่านเขาเนี่ยบอกแล้วไงว่ามันคิดการลึกซึ้งอะไรได้หมด นะแต่มันชี้ไปว่าชี้ไปเจอเจ็ดเจ็ดคือนี่พยายะถ้าคุณเล่นรอบสั้นๆแล้วคุณเจ๊ง
ก็ถือยาวพวกนี้
อ่ะถึงยาวโอเค
หรือไม่เล่นหุ้นปันผลไป
แล้วมันจะได้อย่างนี้โอเคนะอย่างนี้อย่างนี้เห็นด้วยเลยเพราะผมดาวเจ็ดเหมือนกันเจ็ดพยายะเหมือนกัน แต่พยายะผมเจ็ดของผมเป็นพันธุ คือเล่นนานเลยทิ้งไปเลย
ซื้อไป
กี่สิบปีก็ไม่รู้ซื้อจนกระทั่งโอนเป็นมรดกให้ลูก
ซื้อไปเออซื้อไป เออเอามาเอาตายแล้วเงินเยอะอะไรขึ้นมาขนาดนี้
ถูกต้อง
ฝากทุกวันนะเมื่อเขาเขาได้เงินเขาสามวันเขาซื้อทีสามวันเขา
ถูก ถูกต้อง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 
รอจังหวะซื้ออย่างเงี้ย ผมก็เลยบอกว่า
ไม่ใช่สามวันซื้อทีมันต้องดูจังหวะหุ้นร่วงทีซื้อที
ไม่ใช่ไงก็สมมติว่าบางคนเขาได้เงินเป็นรายวันเงี้ยผมก็ไม่ได้ซื้อทุกวันถือไว้ถือไว้คือมีการเก็งในในใจ
คือเราเก็บไว้ให้เขาก่อนถึงเวลาปุ๊บอ่ะไปดูหุ้นตัวนี้นะเก่งอะไรไม่แล้วแต่ แต่ถ้าเล่นสั้นเสีย
โดนแน่เลย
เสีย เออถ้าเล่นยาวลงทุนยาวเจ็ดมันบอกแล้วไงจอมปลวกไง เสียไปเสียไปแล้วผมได้ตัวนี้แหละช่วยอ่ะ ไม่งั้นนะ ล้านหนึ่งเหลือแสนหนึ่งคิดดูจะฆ่าตัวตายไหม นะโอเคนะ
ครับ